ท่านผู้ชมครับนำท่านผู้ชมกลับเข้ามาในรายการแหลงข่าวรอบเกาะไอเดียทีวีแปดช่วงสุดท้ายของรายการสำหรับวันนี้เป็นช่วงคุยกับผู้นำก็ต้องขอขอบคุณครับช่วงนี้ได้รับการสนับสนุนโดยดีเสมอมาให้โอกาสกับทีมงานกับสังคมกับพี่น้องประชาชนก็คือร้านบ้านจานดาวเทียมท่านต้องการที่จะติดตั้งดาวเทียมชนิดไหนก็แล้วแต่ขนาดไหนก็ตามใจช่องไหนก็ตามแต่หรือจะเป็นกล้องดิจิตอลสำหรับดูทีวีของท่านอย่างมีความสุขและก็มีคุณภาพนั้นนะครับ การปรึกษาได้ที่ร้านบานจานดาวเทียมอยู่ที่ถนนศักดิเดชซอยหนึ่งทางไปสารปัจจังติดต่อทางโทรศัพท์ที่คุณนามศูนย์ เจ็ด หก สอง สี่ สอง ศูนย์ สาม ห้าครับกับร้านบานจานดาวเทียมนะครับอ้าวขอบคุณมากครับ ผู้นำวันนี้ที่ได้เกริ่นกันไว้แต่เดียวก็คือเป็นผู้นำที่ต้องอยู่ในระดับเยาวชน ก่อนอื่นต้องขออนุญาตท่านผู้ชมครับเด็กคนนี้ต้องถือว่าเป็นลูกหม้อของเทศบาลนครภูเก็ต ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเรียนระดับประถม จนถึงขณะนี้นะครับเรียนมัธยมปลายแล้วอยู่ชั้นม ห้าโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เรียนโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครภูเก็ตมาโดยตลอดแล้วเป็นเด็กที่ต้องถือว่าน่าที่จะ ให้เป็นแบบอย่าง ตั้งในระดับครอบครัวซึ่งคุณพ่อคุณแม่และก็ตัวเขาเองก็คือปัจจัยภายในที่เขาเรียกว่าอัตวิสัยของตัวเขาเองส่วนพ่อแม่นั้นเป็นภาวะวิสัยสำหรับตัวเขาก็คือ น้องคนนี้ที่มานี่ครับเดิมเขาเป็นเด็กพิเศษนะครับเด็กพิเศษอาจจะมีต้องได้รับการดูแลจากแพทย์บางจากพ่อแม่บางจากสังคมบางแต่โดยความที่เป็น เป็นความรักของพ่อแม่ ที่เข้าใจลูกแล้วก็คุณครู ทุกชั้นเรียนที่ผ่านมาเข้าใจลูกศิษย์ แล้วก็ ผู้นำท้องถิ่นโดยเฉพาะท่านนายกสมใจสุวรรณสุวรรณนาจีอีนะครับนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตผู้นำท้องถิ่นที่เข้าใจในเชิงสังคมต่อเด็กคนนี้ก็ทำให้เด็กคนนี้เติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพแล้วก็สามารถเป็นแบบอย่างให้กับเด็กใน จำนวนมากมายที่คิดว่าตัวเองท้อ หมดหวังสิ้นหวังกับเส้นทางการศึกษาหรือเส้นทางครอบครัวเส้นทางไหนก็แล้วแต่อยากจะเป็นแบบอย่าง ซึ่งวันนี้คุยกันเนี่ยอยากให้คุณพ่อคุณแม่นี่ครับ นำไปเป็นแบบอย่างไปเป็นบทเรียนให้กับลูกหลานของท่านได้นะครับเกิดประโยชน์มาก แล้วก็เด็กคนนี้ก็คือ นาย นะครับชุมพลแซ่ซุน เป็นประธานฝ่ายวัฒนธรรมของสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลนครภูเก็ตตอนนี้อยู่กับผมแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ดีครับ
เขาชื่อน้องบอลนะครับผมจะคุยกับน้องชุมพลเนี่ยจะแทนตัวก็น้องบอล น้องบอล
ครับ
ก่อนอื่น ลุงขอขอบคุณที่น้องบอลได้สละเวลา ตอนนี้ เกิดผลกระทบกับการชั่วโมงเรียนไหม
ก็ไม่ครับเพราะว่าเป็นเวลาเลิกเรียนพอดีครับ
อ๋อว่าจังหวะดีนะลูกนะ ก่อนอื่นเราจะมาคุยกัน ถามก่อนว่าโล่ สองโล่นี่ คือรางวัลอะไรที่น้องบอลได้มาครับ
ครับผมสำหรับโล่แรกนี้เป็นโล่รางวัลโล่แรกในชีวิตครับ
นี่คือ
นี่คือ
นะครับโล่แรก
โล่รางวัลคนดีศรีปลูกปัญญาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ
ครับ
มอบให้สำหรับนักเรียนผู้ที่มีผลการเรียนดีเด่น
อืม
คุณธรรมจริยธรรมดีเด่น
ครับ
ความเป็นผู้นำดีเด่น
อืม
ประจำรุ่นของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์ครับ
ครับ
มอบเมื่อวันที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์ครับ
ครับโล่ที่สองครับลูก
โล่ที่สองก็เป็นสดๆร้อนๆเมื่อวานครับ
อืม
เป็นรางวัลของเทศบาลนครภูเก็ตร่วมกับสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลนครภูเก็ต
ครับ
มอบให้กับผมในรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นเทศบาลนครภูเก็ตผู้กระทำคุณประโยชน์ด้านวัฒนธรรมของสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลนครภูเก็ตครับ
อืม
ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของผมอย่างยิ่งครับ
อืมดีนะ เอ่อท่านผู้ชมครับถ้าจะสังเกตนะครับว่าน้องบอลเนี่ยความจำเป็นเลิศเลยน้องบอลไม่ไม่ได้ดูได้เลยนะครับแต่ก็จำวันเวลาสถานที่ นี่คือเป็นเอกลักษณ์น้องบอลจะจำนายกจำรองนายกจำแม้กระทั่งสมาชิกสภาเทศบาลนครภูเก็ตทุกเขตได้อย่างละเอียด จำแม้กระทั่งว่าวันเวลา ที่จะประกอบงานนั้นงานนี้ก็จำความจำเขาดีเป็นเลิศจริงๆนะครับ อยากจะถามน้องบอลนิดหนึ่งว่า ในลักษณะของการที่จะเสริมสร้างความจำเนี่ย น้องบอลมีเทคนิคอย่างไร
คือว่าใช้การท่องจำในทุกๆวันครับแล้วก็ส่วนเรื่องที่ลุงบอกว่าผมจำชื่อพี่ๆสทได้ทุกคนนั้นก็คือแบบว่าท่านนายกเล่นเกมกับผมคือเกม จำชื่อสมาชิกสภาเทศบาลโดยการให้ทายว่าโกคนนี้ชื่ออะไรหนูตอบมาคนนี้ชื่ออะไรหนูตอบมา
อืม อืม
แล้วปรากฏว่าทุกครั้งที่ท่านนายกเล่นกับผมผมตอบถูกหมดครับ
อืม
และทำให้กลายว่าผมจำได้จนถึงทุกวันนี้ครับ
เออ มันเป็นการมันเป็นการจริงๆแล้วก็เป็นการฝึกฝนเราไปในตัวด้วยนะ
ใช่ครับ
ครับอืมแล้วการเรียนน้องบอลระดับระดับการเรียนของน้องบอลเนี่ยระดับเกรดเกรดระดับไหนลูก
เกรดก็เคยได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ สามเทอมซ้อนตอนอยู่โรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์ครับ
ตอนอยู่ชั้นม สาม ใช่ไหมลูก
ตอนมัธยมหนึ่งภาคเรียนที่สองมัธยมสองสองภาคเรียนครับสามวาระซ้อน
อ่า ครับแล้วตอนไปอยู่มัธยมปลายที่ภูเก็ตวิทยาลัยตอนนี้เกรดเป็นไงบ้าง
ก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ ครับ
ครับ ก็ถือว่าก็ก็ยังดีอยู่นะยังดีอยู่ มันเรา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 จับจุดอย่างไรได้บ้างว่าทำไมเกรดเราลดลงหรือว่ายังไง
ก็ด้วยเนื้อหาที่มันยากและ active ขึ้นครับ
อ๋อมันยาก น้องบอลเนี่ย <coughs> มีความวาดหวังมีความตั้งใจไว้ว่าเส้นทางของชีวิตของน้องบอลเนี่ย จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราน่าจะเดินไปสู่การศึกษาแนวไหน แนววิชาชีพหรือว่าจะเป็นแนว มหาวิทยาลัยที่เขาไปตามมหาวิทยาลัยต่างๆกัน
ก็ศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยครับ
ครับตั้งใจว่าอยากจะไปไปในสาขาใดลูก
ก็ที่ฝันไว้มีครุศาสตร์ก็เป็นครูไม่ก็นิเทศศาสตร์ก็เกี่ยวกับพวกพิธีกรนะครับ
อืมประชาสัมพันธ์
ครับผม
ครับ ชอบระหว่างครูกับประชาสัมพันธ์ชอบอันไหนมากกว่า
ก็ประชาสัมพันธ์มากกว่าเพราะว่าได้ทำบ่อยกว่าครูครูนี่ก็แบบว่าสอนการบ้านน้องในพวกนี้ครับก็ชอบเหมือนกัน
อืมเออน่าสนใจเรื่องนี้ที่สอนการบ้านน้องนี่คือสอนยังไงหมายถึงว่าเราจับกลุ่มสอนหรือว่าเป็นกลุ่มติวหรือว่ายังไง
คือว่า น้องจะทักแชททาง Facebook มาหาผมครับว่าพี่บอลข้อนี้หนูทำไม่ได้อ่ะช่วยดูให้หนูหน่อย
อืม
แล้วนี้ผมก็จะเอากระดาษมานะครับมาตั้งไว้แล้วก็เอาปากกามาแสดงวิธีคิดให้แล้วก็ส่งถ่ายส่งไปปุ๊บแล้วผมก็จะอธิบายทีละจุดทีละจุดเลยว่ามันมาได้ยังไงได้ยังไงจนได้คำตอบครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็ให้แล้วก็ลองให้โจทย์น้องไปฝึกทำสักห้าข้อกลับไปฝึกทำมาแล้วก็ ถ่ายส่งมาให้เดี๋ยวนี้เลยว่าคำตอบถูกไหมถ้าคำตอบถูกแล้วก็ผมก็สบายใจไปครับว่าเออน้องเข้าใจแล้ว
อืม แล้วผลจากการที่น้องบอลสอนน้องไปเนี่ยน้องเขาไปส่งอาจารย์หรือไปส่งการบ้านครูเนี่ยเขาถูกไหม
น้องเขาบอกว่าถูกหมดแล้วเพื่อนที่เหลือก็มีผิดกันคนละข้อสองข้อแต่น้องเขาถูกหมดครับจากทั้งห้อง
โอ้ดีนะดีนะแล้วน้องบอลได้คิดไหมว่าเออจากที่เรา เราสอนน้องโดยผ่านทางไลน์หรือทาง inbox อะไรก็แล้วแต่ เรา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 เคยคิดไหมว่า เอ่อเราอยากจะสอนน้องที่เป็นเป็นกลุ่มเลยนะอันนี้คือเฉพาะคนใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าเราอยากจะสอนน้องเป็นกลุ่มในเชิงของการมีป้ายมีไว้บอร์ดมีป้ายมีไว้บอร์ดแล้วก็เรามานั่งเรามายืนเป็นเหมือนกับเป็นพี่เลี้ยงเป็นครูพี่เลี้ยงแล้วก็สอนน้องเคยเคยทำไหมหรือว่าหรือว่าหรือว่ายังไม่เคยทำ
เคยทำแต่รายบุคคลครับแต่ว่าเป็นรายกลุ่มยังไม่เคยครับ
อ๋อ อ๋อมันน่าจะดีกว่าไหมน้องบอลว่าในแนวคิดน้องบอลนะ
ก็น่าจะอยู่ครับแต่ว่ารายกลุ่มนี้ก็อาจอาจจะเริ่มจากคนน้อยๆก่อนจะได้เข้าไปดูได้ทั่วถึงว่าคนนี้ไม่เข้าใจเรื่องไหนคนนี้เข้าใจเรื่องไหนแล้ว
อืมอืมอืม น้องบอลประเมินตัวน้องบอลเองได้ไหมว่าน้องบอลนี่เอ่อมีความเก่งในวิชาใด
ก็ประมาณว่า ภาษาไทยกับสังคมครับที่จะแบบว่าแม่นกว่า
อ๋อนะชอบชอบกว่านะ
ครับ
ภาษาใจสังคมชอบกว่า ทีนี้ก็เอ่อ ผลจากการที่น้องบอลเนี่ยได้รับโล่รางวัลสองโล่นี้นะครับ โล่แรกก็คือ เป็นเรื่องของโรงเรียนที่น้องบอลเคยอยู่เคยเรียนมา มีอะไรที่น้องบอลได้เป็นคนดีสีปลูกปัญญาเขาเขามีการคัดเกณฑ์ยังไง
คือเกณฑ์ในการคัดเลือกในเวลานั้นนะครับก็คือว่าให้คุณครูมัธยมของโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์ ทำแบบประเมินแบบคัดเลือกโดยการเขียนชื่อนักเรียนที่คุณคิดว่า
ครับ
สามารถเป็นคนดีสีปลูกปัญญาได้โดยใช้หลักเกณฑ์ดังนี้ หนึ่ง ผลการเรียนดีเด่นที่สุดของสายชั้น
อืม
สอง คุณธรรมจริยธรรมในการประพฤติตนดีเด่นที่สุดของสายชั้น
อืม
สาม ความเป็นผู้นำสูงสุดของสายชั้นครับมีอยู่สามเกณฑ์ครับ
อืม อันนี้แสดงน้องบอลผ่านหมดเพราะถึงได้โล่มาอย่างนี้เป็นคนดีสีปลูกปัญญา
ใช่ครับเพราะว่าสามปีที่ผ่านมาผมก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือโรงเรียนมาตลอดมีอันไหนที่ติดขัดก็จะเข้าไปช่วยครูบ้างอะไรบ้างครับ
อืม พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับลูกว่าเราช่วยอะไรบ้างของโรงเรียนที่ผ่านมาช่วยคุณครูในด้านใดบ้าง
ก็มหนึ่งเปิดมาแรกๆเลยครับก็ผอ.ธนากรตอนนั้นปีสุดท้ายของท่านด้วยครับท่านให้ผมไปช่วยรับคณะของสมส
ครับ
ที่มาประเมินการศึกษาของโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาครับ
อืม
ไปช่วยบรรยายว่าเออเทศบาลนครภูเก็ตจัดการศึกษาอย่างไรเด็กมีคุณภาพมากแค่ไหน
อืมครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ อยู่ไปอยู่มาก็มีเพื่อนชวนไปช่วยกิจทำกิจกรรมโน่นกิจกรรมนี่โดยที่แบบว่าผมไม่ต้องสมัครไปเองครับ
อืม
เพื่อนมาชวนเลยครับ
เอ่อ ก็ใจเราใจเราก็ชอบอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ
ได้ได้ช่วยเหลือสังคม
ครับ
ช่วยเหลือองค์กรสถาบัน
ครับผม
น้องบอลมีในแนวคิดส่วนตัวอย่างไรว่า เราเนี่ยในฐานะที่เป็นนักเรียนก็ตามแต่แหละ
ครับ
เราเราเรามีความคิดอย่างไรที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะช่วยสถาบันเรา ช่วยโรงเรียนเรา ในในในกรอบความคิด กรอบเงื่อนไขที่เราเป็นนักเรียนอยู่นี่มีความคิดส่วนตัวอย่างไร
ก็คิดคิดว่าถ้าเป็นผมก็อยากจะไปช่วยเหลือกิจกรรมสังคมแบบว่า ไปช่วยในชุดนักเรียนบ้างไปช่วยในนามส่วนตัวบ้างแต่ว่า ให้เขาได้รู้ว่าผมเป็นเด็กโรงเรียนนี้เด็กโรงเรียนนี้เป็นเด็กที่ดีช่วยเหลือสังคมอะไรประมาณนี้ครับ
อืมแล้วน้องบอลไม่คิดเหรอครับว่าเอ่อเราเหนื่อยจากการเรียนแล้วเราอยากจะพักผ่อนบ้างอยากจะไปเที่ยวส่วนตัวบ้างอะไรบ้างแล้วเราเอาเวลาไปช่วยเหลือสังคมอยู่เนี่ย เห็นเด็กอื่นๆก็ไปเที่ยวสนุกก็ไปเที่ยวห้างก็ไปดูหนังกันอะไรกันแล้วน้องบอลเอาเวลาน่าจะเป็นความสุขส่วนตัวไปช่วยเหลือสังคมเนี่ยน้องบอลคิดยังไง
ถ้าถามว่าผมก็มีเวลาเที่ยวไหมก็มีครับแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยลงลึกเรื่องเที่ยวขนาดนั้นถ้าเที่ยวก็เที่ยวเรื่องงานวัฒนธรรมเป็นเสียส่วนใหญ่ครับ
อืม
เพราะว่าไม่รู้คนเด็กคนอื่นอาจจะงงนะว่าทำไมผมชอบเที่ยวงานแบบนั้นแบบว่าพอเที่ยวแล้วมันมีความสุขมันสนุกแล้วมันได้ความรู้ด้วยครับตอนเที่ยว
อืมอืมอืมแล้วน้องบอลเวลาไปเที่ยววัฒนธรรมนี่น้องบอล ได้อะไรจากงานวัฒนธรรมยกตัวอย่างเช่น งานย้อนอดีตเมืองภูเก็ตอย่างนี้อ่า
ใช่ครับ
เออ น้องบอลเดินแล้วน้องบอลคิดว่าน้องบอลได้อะไรจากงานนี้ครับ
คือถ้า คือว่าเมื่อก่อนที่ผมยังไม่เป็นสภาเด็กยังไม่มีตำแหน่งอะไรใดๆทั้งสิ้นตอนเด็กๆเด็กมากครับจนถึงปัจจุบันก็คือเข้าไปเดินเที่ยวตามบ้านต่างๆที่เขาตั้งอุปกรณ์ของเก่าๆมีนิทรรศการของเก่าๆผมก็เออถ่ายรูปไว้แล้วก็ มันจะมีป้ายบอกว่าเออข้อมูลมีอะไรบ้างแล้วก็
อืมอืม
ไปศึกษาค้นเพิ่มจากเน็ตว่าเออมันเป็นยังไงเป็นยังไงค้นเพิ่มแล้วก็มาต่อยอดจนตัวเองมีความรู้มากขึ้นครับ
อืม แล้วน้องบอลมีความรู้สึกไหมว่า <coughs> วัฒนธรรมที่งดงามมรดกทางวัฒนธรรมที่มันมีคุณค่าเช่นเมืองเก่าเนี่ย มันมี เอ่อมันมีแรงจูงใจให้เราต้องเข้าไปค้นคว้าไปศึกษาหรือจะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ แล้วก็รักษามันเอาไว้เนี่ยเพื่อให้ลูกหลานรุ่นต่อไปเนี่ย น้องบอลมีจิตวิญญาณตรงนี้อย่างไร
คือว่าสถาปัตยกรรมชิโนโปรตุเกสในย่านเมืองเก่าภูเก็ตที่แบบประทับใจในตัวผมก็คือแบบว่ามันเป็นการผสมผสานของจีนกับโปรตุเกสที่เข้ามาทำมาค้าขายในจังหวัดภูเก็ตบ้านเรา
ครับ
แล้วก็ได้เอานำพาวัฒนธรรมที่ดีงามมาให้บ้านเราแล้วก็ได้มาประยุกต์เป็นวัฒนธรรมเฉพาะตัวของภูเก็ต
อืม ครับ
ซึ่ง จังหวัดอื่นประเทศอื่นไม่มีแบบภูเก็ตครับขนาดพังงาถึงมีมีใกล้เคียงเราแต่ว่าก็ไม่เท่าเราของเราต้นฉบับดั้งเดิมที่สุดครับ
อืมนี่คือน้องบอลมีความภูมิใจในตัวน้องบอลในฐานะที่ในฐานะที่เกิดมาในพื้นแผ่นดินภูเก็ตเป็นลูกหลานของบรรพบุรุษชาวภูเก็ต
ใช่ครับ ครับผม
ครับนะ เอ่อจะจะจะลงไป ลึกในเรื่องของบทบาทของประธานสภา ประธานด้านวัฒนธรรมในสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลนครภูเก็ต ขอบข่ายหน้าที่ของน้องบอลต้องทำอะไรใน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 นี้
หน้าที่ของผมก็คือไปลงไปร่วมงานวัฒนธรรมในเขตเทศบาลนครภูเก็ตในฐานะเด็กและเยาวชนให้มากที่สุดครับ
อืม
เพราะว่าที่ผมเห็นในปัจจุบันคือเด็กที่เที่ยวงานวัฒนธรรมแบบว่าเขาไม่ได้เที่ยวแบบจงใจว่าจะไปอนุรักษ์วัฒนธรรมบางทีก็อาจจะไปเที่ยวเดินเล่นเพลินๆแต่ว่าผมไม่ครับคือไปแล้วไปเอาความรู้ด้วยแล้วก็ไปร่วมด้วยช่วยกันครับเช่นงานเพาะตอนที่ผ่านมาที่ ตลาดบันซาน
อืม
ผมก็ไปในนามของสภาเด็กแล้วก็ไปร่วมเดินขบวนกับคณะผู้บริหารเทศบาล
ครับ
เมื่อถึงตลาดสดบานซานก็จะมีการเชียร์พ่อตะกอง
อืม
ขึ้นบนอาคารตลาด
อืม
ก็จะได้เห็นศรัทธาของชาวบ้านมากแบบว่าจะเกาะหลังกันขึ้นไปวิ่งขึ้นบนอาคารเพื่อจะเชิญพ่อตะกองตั้งบนตั๋วครับ
อืม อันนี้คือเห็นถึงพลัง
ใช่ครับ
พลังพลังศรัทธานะ
ได้เรียนรู้ด้วยครับ
อืมอืมอันนี้ตอนช่วงกินผักใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ่ออันนี้นี่คือคืองานนานพอต่อกอง
พอตอที่บานซานครับ
เออเออเออวันนั้นตอนเที่ยงเที่ยงเลยนะครับเดินกันตอนเที่ยงเลย
ใช่ครับ สนุกมากครับ
ครับ น้องบอลมีความมีความรู้สึกลึกๆในใจอย่างไรบ้างเมื่อเห็นพลังศรัทธาที่ทุกคน ศรัทธาต่อวิถีวัฒนธรรมต่อประเพณีเนี่ย มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง
เป็นเรื่องที่ดีมากครับที่แบบว่าศรัทธาที่ไม่ได้เกิดจากการบังคับไม่ได้เกิดจากการตั้งกฎว่าคุณเกิดมาแล้วคุณต้องศรัทธาต่อสิ่งนี้โดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ศรัทธามันอยู่ที่หัวใจเกิดขึ้นมา
อืม
โดโดยเฉพาะตัวของคนภูเก็ตเลยครับ
อืม
อย่างเช่นคนภูเก็ตเกิดมาก็ไปไหว้อัมพุทธเจ้าก็ไม่มีข้อสงสัยว่าทำไมเราต้องไปไหว้ก่อนทำไมแต่งงานเราต้องไปไหว้ก่อนไม่มีข้อสงสัยอยู่ที่ศรัทธาครับ
อืม อ๋ออยู่ที่หัวใจ
ครับไม่มีข้อสงสัยใดทั้งสิ้น
อ่า ครับ ก็ดีนะน้องบอลคิด คิดนะแบบนี้ก็ถือว่าคือคือเขาเรียกมองมองมองเห็นภาพเอ่อตอนนี้สภาเด็กและเยาวชนเนี่ยเราเราได้มีกิจกรรมอะไรบ้างไหม
ก็ที่ผ่านมาเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยครับเป็นกิจกรรมการอบรมโครงการอนุรักษ์วัฒนธรรมย่านเมืองเก่าภูเก็ตครับ
อืม
เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับชุมชนย่านเมืองเก่าภูเก็ตวิถีชีวิตโดยโกดอนลิ้มนันทพิสิทธิ์ประธานชุมชนย่านเมืองเก่าครับ
อืม อืม
มาให้ข้อมูลก่อนในภาคเช้าแล้วก็ภาคบ่ายก็ไปลงพื้นที่
ครับ
ย่านเมืองเก่าภูเก็ต
อืม
แต่ตอนบ่ายนี้จะเพิ่มโกคานมาด้วยคนหนึ่งครับ
อ๋อคุณเอ่อโคคานนี่คือคุณอะไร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 อืม
สมยศปาทานครับ
เออ <laughs> แกแกเป็นเต็มที่นะแกเต็มที่นะแก
ใช่ครับ
แก เขาเรียกอะไรเป็นเป็นเฟืองของเครื่องจักรเดินเต็มที่เลยเหมือนกันพอเหมือนกับโคดอนเลยนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
เมื่อวานพาเข้าไปดูหลายส่วนทั้งชิมแจ้อะไรพวกนี้ได้ดูหมดครับ
เออตอนนี้จิมแจ้นี่น้องดอนอ่าน้องน้องบอลรู้ใช่ไหมจิมแจ้คืออะไรรู้ใช่ไหมครับ
ทั้ง รู้ครับมันจะมีกิมแจ้ถ้าของเทศบาลนี่จะเป็นกิมแจ้จะเป็นไม้แล้วก็จะเป็นบ่อน้ำครับแต่ถ้าชิมแจ้นี่จะเป็นลานกว้างๆแล้ว
อ่า อ่าสามารถซักผ้าได้อาอาบน้ำได้อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือว่าหลังคาบ้านจะเปิดแล้วก็สำหรับรองรับน้ำได้เลยครับน้ำธรรมชาติ
อ๋อครับเนี่ยมองเห็นภาพ
ครับ
นะครับน้องบอลพูดแล้วมองเห็นภาพ เอ่อนอกเหนือจากเรื่องของงานสภา เด็กและเยาวชนแล้วทีนี้ขออนุญาตที่จะให้น้องบอลได้เล่าสู่กันฟังในเรื่องของครอบครัว
ครับ
น้องบอลเกิดมานี่ครับน้องบอลเอ่อคุณพ่อคุณแม่ ดูแลน้องบอลอย่างไรบ้างหมายถึงว่าทำให้น้องบอลที่เป็นเด็กเก่งอย่างนี้นี่ครับ
คือก็ครอบครัวผมก็ไม่ได้ อะไรมากมายก็เป็นครอบครัวค้าขายกันทั้งหมดนะครับ ก็ผมก็เติบโตมาในครอบครัวค้าขายแล้วก็การเรียนก็เหมือนกับคนปกติทั่วไปแต่ว่า ผมเคยได้ยินพ่อเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กกัน ผม เห็นยี่ห้อรถยนต์แล้วผมสามารถตอบยี่ห้อรถยนต์ได้จากโลโก้โดยได้ที่ไม่ต้องอ่านหนังสือรถดูก่อนครับว่ามันยี่ห้ออะไรบ้างแล้วก็สามารถอ่านคำที่เป็นประโยคละประโยคหลายๆคำได้โดยที่ว่าไม่ต้องมีการฝึกอ่านนะครับผมก็ทึ่งเหมือนกันว่าตัวเองตอนเด็กเป็นอย่างนั้นจริงเหรอครับ
อืม อืม หรือว่าเทวดากำหนดมา <laughs> น้องนวล
แล้วก็อยู่ไปอยู่มาแล้วก็พ่อก็ป้อนประสบการณ์ชีวิตบ้างแม่ก็ให้ความรู้บ้างให้หัดเขียนหนังสือในในบ้านก่อนไปโรงเรียนบ้างอะไรบ้างครับไม่จำเป็นต้องรอที่โรงเรียนอย่างเดียว
เออเออ ครับ โอ้ดีนะที่ที่บ้านเนี่ยเอ่อทุกวันเราจะเจอพ่อเจอแม่น้องบอลมีมีน้องไหมมีพี่มีน้องไหม
ไม่มีครับเป็นลูกคนเดียวครับ
ลูกโทนเลย
ครับผม
คนเดียวแล้วพ่อแม่น้องน้องบอลเนี่ยเราจะเจอกันในแต่ละวันเอ่อเราจะเจอกันช่วงไหนส่วนใหญ่จะเจอกันเพราะว่าต้องตื่นเช้ามาประกอบอาชีพคุณพ่อคุณแม่
ตื่นเช้ามายังเจอครับเพราะว่ามันขายของที่บ้านเองครับ
อ๋อออกอากาศที่บ้านเลย
ครับผมตื่นเช้ามาขายของที่บ้านเองปุ๊บแล้วก็ไปโรงเรียนจนถึงประมาณบ่ายสามโมงสิบไม่บางวันก็สี่โมงเย็นก็กลับมาเจอครับจนเข้านอนครับ
อืม อ๋อครับ อืม แล้วคุณพ่อเขาให้ก็ก็ให้เกร็ดชีวิต ให้ข้อคิดชีวิตอะไรบ้างที่มันที่น้องบอยคิดว่าจะต้องถือปฏิบัติเนี่ย
คือว่าทำอะไรแล้วอย่าให้มันแบบว่า เครียดจนอย่าให้มันตึงเกินไปอย่าให้มันหย่อนเกินไปครับแบบว่าทำให้อยู่บนความพอดีก็พอแบบว่าผมก็เคยเครียดกังวลเรื่องเกรดตัวเองครับแบบว่า
อ๋อ อืม
คือเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่หลุดจากสามสามครั้งซ้อนของเกรดสี่ครับผมเคยซีเรียสมากสามวันวาๆครับ
เครียด เครียด
แล้วนี่ผมก็ได้ยินจากพ่อว่าลูกอย่าไปหวังอะไรที่มันตึงเกินไปหย่อนเกินไปเลยอยู่บนความพอดีก็ได้
<laughs> อ๋อถูก
ไม่เรียนไม่ตกก้อนดีแล้ว
เออถูกถูกถูกเพราะจริงๆแล้ว
ครับ
ไม่รู้นะเอ่ออันนี้เราแลกแลกเปลี่ยนกัน
ครับผม
แลกเปลี่ยนกันเราเอ่อลุงเองลุงเองก็เคยสอบตกเคยได้ซ้ำชั้นเมื่อสมัยก่อนสมัยลุงเรียนนี่เมื่อก่อนเขาเรียกว่าใช้เปอร์เซ็นต์ไงตอนนี้มันใช้เกรดเฉลี่ยแต่ตอนเมื่อก่อนเนี่ย ปัจจุบันนี้มันแก้ได้แต่สมัยลุงเรียนเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยตกก็ตกเลยนะ ลุงเคยได้ เอ่อสี่สิบเก้าจุดเก้าเก้าเหลือคะแนนเดียวจะได้สิบนะอันนั้นน่ะเจ็บมาก แต่ว่าก็ไม่เป็นไร
ครับ
เราถือว่าเอ่อเราก็ ลุงถือกติว่าพ่ายแพ้สู้ใหม่พ่ายแพ้สู้ใหม่จนใช้ได้มาแล้วคนที่เรียนคนที่เรียนเก่งที่เป็น เบอร์หนึ่งของห้องเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จเสมอไป
ครับ
แต่บางครั้งคนเรียนไม่เก่งเนี่ยประสบความสำเร็จชีวิตก็มีเยอะอันนี้มันเป็นอย่างนี้มันเป็นข้อคิดอันนี้ ที่ว่าพ่อของน้องบอลบอกเนี่ยเนี่ยคือแนวเนี้ย
ครับ
ถูกต้อง พอหลังจากนั้นพอหลังจากพ่อบอกแล้วน้องบอลหายเครียดไหม
ก็เริ่มหายเครียดตามลำดับครับก็พอมีรุ่นพี่รู้พี่รุ่นพี่ก็เตือนผมเหมือนกันครับว่าเออปล่อยปล่อยไปบ้างพี่ก็ไม่ได้คิดมากอะไรถ้าถ้าน้อง
อืมอืม
มีเกรดแบบนี้เพราะว่า มันก็ไม่ได้วัดคุณค่าของคน
อืม
ให้ต่ำลงไปเลย
อ๋อใช่ถูกเพราะว่ารุ่นพี่เขาแสดงว่ารุ่นพี่เขาก็มีบทเรียนมาแล้วเขาก็มี เอ่อเขาเรียกอะไรบทเรียนของการการเรียนบทเรียนของการใช้ชีวิต
ครับ
ผมพูดถึงการใช้ชีวิตเนี่ยครับน้องบอลมีหลักอย่างไรในการใช้ชีวิตในสังคมภูเก็ตในยุคปัจจุบันเนี่ยครับ
ก็แบบว่า ไม่ยึดติดกับสมัยใหม่มากจนเกินไปครับแบบว่าอยู่กับยุคเก่าๆบ้างแบบว่าไปหาข้อมูลไปศึกษาบ้างบางทีก็เปิดเพลงเก่าๆฟังบ้างครับแบบว่าที่คนภูเก็ตเมื่อก่อนเขาฟังกัน
อืมเช่นเพลงอะไรบ้างน้องบอล
เช่นแนวสุนทราภรณ์แจ้ดนุพรแก้วการกุ้งตรงสิทธิ์
อ๋อ อ๋อนี่ นี่เกิดทันไหมเกิดทันไหม
แจ้ยังแจ้ได้เห็นตอนแก่แล้วแต่ว่าตอนหนุ่มไม่ได้เห็น
<laughs> น่าดีใจแต่พี่แจ้แกคงดีใจจังแต่กับพี่เอกชัยนี่ชอบจังนะเห็น
ครับ ชอบครับ
เห็น
แต่ว่าผมผมดูจากเทปมามาตลอดมาก่อนแต่ว่ามันได้ไปดูจริงๆก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ ประมาณที่เวทีกลางสะพานหินครับตอนนั้นสะพานหินเขายังไม่ปลูกต้นไม้ที่ก็เลยมีเวทีไปตั้งได้ครับ
เออ โอ้ดีนะดีนะนี่
ครับ
นี่แสดงว่า ของน้องบอลเนี่ย ก็เหมือนกับที่เหมือนเหมือนที่พ่อน้องบอลสอนนะว่าเดินทางสายกลาง
ครับ
ก็น้องบอลก็ใช้ชีวิตในการดำรงอยู่ในสังคมก็คือ ไม่ไม่ทันสมัยเกินไปแล้วก็ ไม่ไม่ไม่ล้าสมัยเกินไปอยู่กลางๆให้ได้เออก็ก็ดีนะครับการใช้ชีวิตคือเขาเรียกว่าชีวิตแบบพอเพียงอันนี้ถูกต้องครับ
ครับ ครับผม
อ่ะมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการน้องบอล มีอะไรที่จะฝากถึง เพื่อนๆหรือว่ามีอะไรที่จะให้ข้อคิดดีๆกับเพื่อนๆในสังคมภูเก็ตเชิญเลยครับ
ครับสำหรับผมก็เป็นประธานฝ่ายวัฒนธรรมของสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลนครภูเก็ตนะครับก็อยากจะฝากว่าเออผลงานของสภาเราก็มีเยอะมากมายแล้วก็ส่วนตัวผมก็ได้ทำงานเยอะแยะมากมายบางทีว่าเฟซผมก็ยังลงไม่หมดก็ไปติดตามได้ที่ แฟนเพจสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลนครภูเก็ตครับกดไลค์เข้าไปเลยครับก็จะมีรูปผลงานผมอยู่ด้วยครับแล้วก็อยากจะฝากน้องๆว่า ตั้งใจเรียนด้วยเพราะว่าเกรดมันมีความสำคัญแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีความสำคัญกับชีวิตเราแบบว่าให้ชีวิตเราสูงขึ้นหรือว่าต่ำลง ก็ที่เขาบอกว่าการเรียนทำให้คนมีงานทำกิจกรรมทำให้คนทำงานเป็น ก็แบบพี่ครับไปเป็นพิธีกร จากเมื่อก่อนแค่พิธีกรในโรงเรียนแบบว่าให้เล่าเรื่องมีสาระแล้วก็จนพัฒนาตัวเองแบบว่าเป็นพิธีกรอาชีพจนตอนนี้ได้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์อำนวยแล้วครับ
ครับ
ครับ
ก็ดีครับขอบคุณที่ไม่ลืมกัน แล้วก็ที่สำคัญก็คืออยากให้น้องบอลรักษาความดีนี้ไว้ตลอดไปนะครับโล่นี้เป็นส่วนหนึ่งที่บ่งบอกแต่ว่าโล่จะมากจะน้อยไม่สำคัญแต่ว่าที่สำคัญคือสิ่งที่ได้มาซึ่งโล่เนี่ยมันมีคุณค่ามากกว่านะครับ
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณน้องบอลมากครับขอบคุณครับน้องบอลครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือเด็กคนหนึ่งที่เป็นลูกหลานชาวภูเก็ตนะครับน้องบอลน้องจุมพลแซ่ซุน ปัจจุบันนี้เขาเรียนอยู่ที่ภูเก็ตวิทยาลัยม ห้า แหละครับหวัดว่างไว้ว่าก็มีความตั้งใจอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งอยากจะเป็นครูอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ชอบมาก็คือการเป็นนักนิเทศศาสตร์นะครับส่วนเขาจะประสบความสำเร็จอะไร ในทางใดหรือไม่ก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าสำหรับผมส่วนตัวผมอยากให้แกเป็นครูเพราะว่าเป็นครูนี่ก็สามารถทำงานเป็นงานประชาสัมพันธ์ได้นะครับเพราะถ้าเป็นครูแกจะได้สองอย่างก็คือเป็นครูให้ความรู้เด็กๆกับได้ช่วยเหลือสังคมในการทำงานประชาสัมพันธ์จะเป็นพิธีกรหรือจะเป็นงานกีงานเขียนอะไรก็แล้วแต่ได้สองอย่างเลยนี่คือสิ่งที่มันมีคุณค่านะครับเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาครับเด็กคนนี้สิ่งหนึ่งก็คือเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนที่ไม่ลืมบุญคุณคนเด็กคนนี้ผมเชื่อว่าอนาคตคงจะไปได้ยาวไกล ฝากเด็กคนนี้ไว้ใน การสนับสนุน บางองค์กรนะครับ ที่บางครั้งบางคราวแกจะต้องไปห้าไปขอความร่วมมือจากองค์กรต่างๆช่วยดูแลแกด้วยนะครับ เพราะว่าแกมีความตั้งใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งของเฟืองตัวสำคัญของเครื่องจักรยี่ห้อภูเก็ต เพราะแกแกสำนึกรักบ้านเกิดมากในคนนี้นะครับฉะนั้นต้องให้กำลังใจ อย่ามองว่าแกเอาปัญหามาให้แต่ขอให้มองว่าแกกำลัง มาแชร์การทำงานขับเคลื่อนการพัฒนาภูเก็ตรวมกันกับเรานะครับ จะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ก็คือทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่าของเป็นโดยกันทุกคนแล้วครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมกับน้องบอลลาท่านผู้ชมเป็นทางนี้ก่อนพบกันไหมครับขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ
ไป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  ไปเที่ยวปักใต้ ไปแลนั่งลุง ไปแลโนรากินแกงไตปลา ไปกินสตอ ลงแลข้าวยำกินน้ำหมูดู ไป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  ไปเที่ยวปักใต้ ไปแลนั่งลุง ไปแลโนรากินแกงไตปลา ไปกินสตอ ลงแลข้าวยำกินน้ำหมูดู วนต่อ